สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร 32 ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่า เฟรชมินท์ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเลาะร้านเด็ดนะคะ อยู่กับเพ่ยเหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้เพ่ยพาคุณผู้ชมมาทานอาหารไทยๆ feel กระต๊อบกลางน้ำแบบนี้ค่ะ ที่ร้านนี้เลยพหลวิวบรรยากาศด้านในนะคะ โอ้โห สบายมากๆเลยนะคะ เป็นกลางน้ำริมน้ำจริง ๆ เลย ที่สำคัญที่นี่นะคะเขามีเมนูให้เราเลือกเนี่ยมากกว่า 300 เมนู จะอร่อยขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปชิมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปเลย แน่นอนอยู่กับเจ้าของร้านคนสวยนะคะ พี่กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หทัยนัทกออุดมนะคะ
ทั้งหมดนี้ที่หนูเห็นแบบใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ ร้านพี่หมดเลย
ใช่ค่ะ ในพื้นที่นี้ก็จะมีเปิดได้ 2 เวลานะคะ ก็คือเป็นเวลา
ค่ะ
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นรอบนึงก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะขายพวกอาหารที่เป็นอาหารตามสั่ง อาหารที่เป็นพวกอาหารจานเดียวแบบง่ายๆค่ะแล้วก็จะเป็นโซนนี้
ค่ะ
โซนกลางคืนก็จะเป็นเปิดประมาณ 4 โมงเย็นถึงตีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ส่วนโซนนี้อาหารเป็นอย่างไรบ้างคะพี่เน้นด้านไหนเอ่ย
ก็จะเป็นอาหารไทย อาหารอีสาน ซีฟู้ดที่สำคัญเลย
อ่ะ
เจ้าของร้านเป็นคนใต้ ก็จะเป็นอาหารใต้ค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะส่งมาจากใต้ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
อืม คุณผู้ชมไม่รอช้าแล้ว แล้วก็หิวแล้วด้วย <laughs> นะคะ มาเริ่มกันที่เมนู signature ดีกว่า
Signature ของเราก็คือแกงส้มปลากระบอกไข่ปลาริวกิว ปลาของเราจะหั่นเป็นท่อนๆเลยนะคะ มันจะได้ความหวานของปลาค่ะ แล้วก็อย่างเครื่องแกงก็จะส่งตรงมาจากพัทลุงเลยค่ะ
อร่อยมาก ไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะ
กะปิผัดสตอกุ้ง กะปินี้เราจะเลือกกะปิที่หอมแล้วก็ไม่เค็มมากค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากพี่
เป็นเมนูหนึ่งของพหลวิวที่ลูกค้าสั่งเยอะมาก
ควรค่าแก่การสั่งเยอะ
น้ำพริกกุ้งสดค่ะ
อร่อยเพลินมากคุณผู้ชมค่ะ นอกเหนือจากเมนูพังภาคใต้
ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำซอสพหลค่ะ ก็จะเป็นซอสของคิดค้นของกุ๊กที่พหลวิวเลยค่ะ
อยากให้ดูว่าชิ้นใหญ่มากอ่ะค่ะ
เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ เป็นๆเลยนะคะ เป็นกุ้งที่อยู่ในตู้เลย
เทียบเลยอ่ะ ขนาดใหญ่จริง
ความอร่อยก็อยู่ที่สดนี่แหละค่ะ ต่อไปก็เป็นหมึกไข่ผัดพริกเกลือ มันจะเด่นอยู่ที่เครื่อง
อร่อยมาก
ปลาช่อนลุยสวนค่ะ คือเราจะต้องทานเครื่องแล้วก็น้ำราดพร้อมกับเนื้อปลาค่ะ มันจะได้รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ได้ความสดความหวานของเนื้อปลาค่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ คุณผู้ชมเพ่ยืนยันตรงนี้ 100%ว่าทุกเมนูที่ทานอร่อยจริง ๆนะคะ แล้วยิ่งใครที่ชื่นชอบเมนูอาหารใต้ อยากให้มาลองทานร้านนี้นะคะ ถูกปากคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะคะ พี่กันก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่กันฝากร้านอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ ร้านพหลวิวนะคะ ก็คือร้านของเราจะมี2สาขาค่ะ ก็สาขาที่1ก็คือเส้นเทพรักษ์นะคะ สาขาที่2ก็คืออยู่มีนบุรี คุ้ม9ซอย8ค่ะ ช่องทางการติดต่อของร้านพหลวิวนะคะ ก็จะมีที่เพจนะคะพหลวิว ก็จะขึ้นว่าสาขาเทพรักษ์หรือสาขาที่คุ้ม9ซอย8ค่ะ จะมีน้องแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่ค่ะ
เสียดายเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะ ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะคะ เข้าไปได้เลยค่ะใน YouTube ค่ะ search คำว่าเลาะร้านเด็ดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ช่องทีวีก็ดูได้จาน PSI นะคะ หมายเลข 68 นั่นเองค่ะ วันนี้เพยแล้วก็พี่กันนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อย
ทางร้านพหลวิวก็จะมีอาหารหลากหลาย ช่วงเย็นๆก็จะมีดนตรีสดเป็นโฟกนะคะ จะมีโซนต่างๆให้ลูกค้าเลือก ว่าจะเป็นโซน outdoor หรือโซนชั้น2 หรือห้องคาราโอเกะ หรือจะนั่งชิลๆหน้าเวทีเพื่อฟังเพลงค่ะ พหลวิว